แตงโมแตงโมแตงโมแดงจึงครึ่งเด้อเด้อบักแตงโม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  พี่น้องเปรี้ยวปาก แต่สมัยเป็น แต่สมัยยังมีไฟอยู่หันโอ้ยกินมือละลังก็บ่บ่พอเมื่อเดี๋ยวนี้เฒ่าแล้วมือละสองหน่วยสามหน่วยก็ยังยากพี่น้อง อร่อย เปรี้ยวปาก แล้วพี่น้องกินบักส้มพี่น้อง เปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่หรอกอร่อย ใส่ซอสจังหน่อยน้ำปลาจังหน่อย งามงามจากทาราค่ะสวยแต่กินไม่ได้นะคะ สวยนางสวยแต่กินไม่ได้ด้วยค่ะเด้อขาวจับพัก น้อยๆกำลังอ้ออ้ออืมกำลังอ้ออ้ออืมจะอ้อจะอ้ออืมจะแกงใส่มาม่าหรือจะแกงใส่หยังน้อนี่เนาะแกงจืดไต้หวันนี่แหละพี่น้อง แกงเนี่ยพี่น้องมาเด้อขาวงามของบ่พี่น้องกำลังอ้ออ้อขาอ้ออ้ออ้อขา เก็บคนเดียว แกงคนเดียว กินคนเดียวมันนี่ล่ะเออกำลังอ้ออ้อพี่น้องเออมาเด้อสดน้ำบักขามนะ สดน้ำบักขามนะพี่น้องเด้อกินเปรี้ยวๆมาเด้อมาเด้อ ง่ายๆสไตล์สไตล์ยายยายจื่น แต่ประเทศนี้